โอ้ สีสันน่ากินอย่าง
ค่ะ แล้วเราก็โรยด้วยใบมะกรูดนะคะ
เฮ้ย ฉุน ยังก็ได้ยินข่าวว่าสั่งปลาดุกอุย ได้รัสเซีย
แม่นครับ
โอ้ย โอ้ ทอดก่อน
ทอดก่อนครับ
ผัดปลาดุก
ครับ ผัดเผ็ดปลาดุกครับ
ผัดเผ็ดปลาดุกนะ โอ้โห
ปลาดุกนะครับ ปลาดุกแท้ๆ ค่ะ มาจากต่างประเทศ
มาจากต่างประเทศ อ๋อ ปกติใช้ปลาดุกไทยไหม วันนี้เป็นรัสเซีย
วันนี้ใช้ของรัสเซียเลย
ให้ยุพินซื้อให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้ระเบียบซื้อให้
ของกินอีกแล้ว
ป๊าด พริกแกงหลายปานนี้ติแม่
จ้า
ปลาดุกจักโลกับ 10 โล
10 โลจ้า
10 โล อันนี้กิโล 2 โล
โลเดียวค่ะ
โลเดียว โลเดียวก็เต็มกระทะมาแล้วเนี่ย
ใช่ แต่พริกแกงก็เต็มกระทะแล้วค่ะ
เออ พริกแกงก็เต็มกระทะแล้ว
รู้จะปลาไปใส่ตรงไหน
เขาไปหาสีชมพู คนไม่ใช่พื้นที่ก็หาไม่เจอ
โอ้ สีสันน่ากินอย่าง
ค่ะ แล้วเราก็โรยด้วยใบมะกรูดนะคะ
เฮ้ย ฉุนแสดงว่าอร่อย
ใช่ค่ะ
พริกแกงฉุนมาก โอ้ สุดยอดเลย น่ากินมากเลย
โอ้ย บ่มีแฮงอะปลาดุก
อ๋อ เอาเงือกกล้ามขึ้นมานี่แหละ มาเนี่ย เอา <laughs> กล้ามขึ้นมานี่แหละ เอา โอ้
มันกระทะเล็กไง
กระทะเล็กเลยเราแรงน้อย
ใส่เลยเหรอ ใส่เลยเหรอ
เดี๋ยวโทรเอิ้นพ่อใหญ่เสียงมาคอยซอยคนก่อน
โอ้ย คนผู้เดียวนี่ละ
เอา เอา
ไปแล้วเหรอ ขอบคุณมาก เขามาบอกเลย บอกเลยได้ไหม
โอ้ย เมื่อคืนนี่ฝันบ่ดีแหม
ฝันว่าจังได
ฝันว่าผีจับหัว
เอ้า ฝันดีตัวนั้น ฝันดีตัวนั้น